สวัสดีครับ วันนี้ก็มาซื้อมะเขือเทศนะครับ ซื้อมะเขือเทศให้ชาวบ้านนะครับ วันนี้มะเขือเทศสวยๆ เลยนะครับ อยู่อำเภอโพนสวรรค์นะครับ ตอนนี้ อำเภอโพนสวรรค์นะครับ ชาวบ้านก็กำลังจะโซเล่กันนะครับ ตื่นเต้นจะได้เงินนะครับ นี่ก็ใส่รถไถมานะครับ นี่ ใส่รถไถมานะครับ ใส่รถไถมาอยู่ครับผม ครับ มะเขือเทศนี่สวยนะครับ สวย ลูกใหญ่ๆ ลูกโตๆ เลยนะครับ ใหญ่ๆ โตๆ เลย ใส่เข้ามา เราดูนะครับ กว่าจะมาเป็นมะเขือเทศต้องใช้เวลานานนะครับ ประมาณ 100 วันเลยนะครับ ครับ ลูกโตๆ เลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ โอ้ มะเขือเทศนะครับ จะเป็นมะเขือเทศ นี่ครับ มะเขือเทศ
นี่เจ้านี่แห้ง
โอ้ ไปดูมะเขือเทศสวยๆ นะครับ
เจ้านี่ยิ่งสวย
มะเขือเทศโพนสวรรค์เลยนะครับผม การส่งเสริมปีแรกนะครับ เรามาดูนะ <laughs> มะเขือเทศนะครับ นี่ มะเขือเทศ สวยๆ นะครับผม
โอ้ เจ้าเดิมเลย
โอ้โห ลูกโตๆ เลยนะครับ ลูกโตๆ เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเข้าสู่โรงงานนะครับ เข้าสู่โรงงานนะครับ สวยๆ เลยนะครับ มะเขือเทศ จากการส่งเสริมนะครับ โดยน้องนิวนะครับ <laughs> ชาวบ้านก็มีอาชีพมีรายได้นะครับ ปีนี้อาจจะเป็นปีแรกนะครับ ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ ปีแรกนี่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
ตื่นเต้นอยู่เนาะ ปีแรกนี่ตื่นเต้นอยู่เนาะ
เพิ่งจะลอง
เพิ่งจะทดลองนะครับ
เชื่อมั่นหัวหน้ากิอยู่
ครับผม
ยังเชื่อมั่นหัวหน้ากิ
อันนี้ก็มาปีหน้าเนี่ยจะเยอะกว่านี้นะครับ ปีนี้เนี่ยแค่แซมเปิลนะครับ แค่ทดสอบนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ <laughs> มะเขือเทศนะครับ